วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 แรม 5 ค่ำเดือน 8 ปีวอก วันนี้ก็ คณะสงฆ์ในจังหวัดสระบุรีนะของ คณะธรรมยุต โดยมีอาตมา ท่านเจ้าคุณพระสุนทร ธรรมภาณก็เป็นผู้นำคณะสงฆ์ไปสักการะ ต่อพระเถระผู้ใหญ่ในส่วนกลางเพราะเราเป็นเจ้าหน้าจังหวัด ก็โดย การปฏิบัติ ในเรื่องของ สงฆ์นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ พอปีหนึ่งก็จะมีการเข้าไปถวายพระเถระผู้ใหญ่ ในเมืองหลวง ไม่ว่าเจ้าคณะภาควัดเทพศิรินทราวาส สมเด็จธีรยาน มุนี วัดราชบพิตร ก็เจ้าคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ วัดบวร นิเวศวิหารก็เจ้าคุณสมเด็จพ่อนรัตน์ เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต และกับ เจ้าคณะรองสมเด็จอีก เจ้าคุณพรหมมุนีวราบพิตรอีกรูปหนึ่ง แล้วก็พระ พรหมวิสุทธาจารย์ วัดเครือวัน เป็นเจ้าหน้าภาคเธอภาค 11และรองภาควัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม ก็แต่ละองค์ก็ล้วน เป็นพระผู้ใหญ่ ที่มีบทบาทใน การคณะสงฆ์ เพราะว่ากว่าจะได้พระสักรูปหนึ่ง ที่อยู่จนถึง การได้สนองงานคณะสงฆ์เนี่ยก็ทำกันมา หลายสิบสิบปี ก็เลยเป็นวันที่ คณะสงฆ์ ได้ส่งตัวแทนกันไปร่วม ถวายสักการะ ทำสามีจิกรรม ต่อพระเถระ เดี๋ยวประมาณสัก โมงกว่าๆ 1:30 พระก็จะมา รวมกันที่นี่และฉัน อาหารเช้าที่สำนักที่หอพระข้างบน แล้วก็เดินทางกัน อาตมาก็คงไม่ได้อยู่ เทศในช่วง 10-11 โมง มันเป็นเรื่องจำเป็น เราเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็ต้อง ทำในสิ่งที่ คณะสงฆ์ ปฏิบัติกันมา ไม่งั้นพระบวชใหม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครกัน ไม่รู้ว่าใคร เป็นพระ สายปกครองผู้ใหญ่องค์ไหนบ้างก็ไม่รู้กัน นั่นก็ให้จบตรงนี้ ต่อมาก็เป็นเรื่องของทานศีล ภาวนา คำว่าทานศีลภาวนาเนี่ย มันเป็นบันได สามขั้น ใจยังไม่เป็นผู้ให้ มันก็มีแต่คำว่า ยึดติด แล้วก็ อยู่ไปนานๆก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว แต่พอเริ่มเป็นผู้ให้ เริ่มจากคำว่าทาน กุศลที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้น เหมือนการเจริญเมตตาเนี่ย ก็คือการให้ทานอย่างหนึ่ง โยมดูคนที่ไม่มีเมตตาชีวิตเป็นยังไง เห็นไหมคนที่ไม่มีเมตตาโยมจะรู้สึก สัมผัสได้เลยว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เหมือนกัน คนจะให้ทานได้ต้องมีเมตตา มันเกี่ยวเนื่องกันหมด ใจที่ปรารถนาให้ผู้อื่นเขามีความ สุข ตรงนี้สำคัญนะ บางคน ให้ไม่เป็นและยังอิจฉาเก่งสังเกตไหม มันเป็นสมบัติของคน ตระกูลนี้เลยนะให้ไม่เป็นและอิจฉาเก่ง ช่วยไม่เป็นแต่เวลาให้ร้ายนี้เก่ง ตระกูลพวกนี้แย่มากๆมันเป็นตระกูลของอกุศล ทั้งนั้นเลย แล้วเวลาคิดนี่ก็โอ้โห สั่งโลกให้ตัวเองใหญ่โตเลย แต่ไม่มีที่ยืนให้คนอื่น ไม่รู้เกิดมาทำไมคนประเภทนี้น่าจะสูญพันธุ์นะโยม แต่พันธุ์นี้มันก็มีต่อไปอีก ฉะนั้นทานเนี่ย เป็นเรื่องที่ วันหนึ่งเราจะต้องกลับมา เป็นผู้ บำเพ็ญเรียกว่าทานะบารมี วันหนึ่งเดี๋ยวโยมจะ กลับมา ให้ทาน วันนี้หลายคนอาจจะยัง ให้ไม่เป็นยังเห็นแก่ตัวยัง คับแคบอยู่หรือยังเจริญเมตตาจิตไม่ได้ก็ บอกได้เลยว่าทางนั้น มันตัน มันไม่ใช่ทางเดิน ของมนุษย์ แต่มายืนยันว่าเรา เป็นมนุษย์นะ ทางเดินของมนุษย์ ไม่ใช่ทางนั้น เพราะต้นทุนมนุษย์เนี่ย ก็มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน มากน้อยทุกคนได้สมาทานรักษาศีลกันมาแล้ว เพียงแต่ว่ามันขาดเป็นช่วงเป็นห่วงไป ก็เลยเป็นมนุษย์บ้างเป็นเปรตบ้างเนี่ยเป็นสัตว์บ้าง ก็สลับภูมิกันไปกำลังสัตว์ตัวไหนมากกว่ามันก็ดันทุลังไป พาเราไป พลังเทพเซียนมากกว่าภพนี้ก็ไปเป็นเทพเป็นเซียนสักพันปี 2,000 ปี 10,000 ปี มันสลับกันนะโยม อย่าเข้าใจว่า เป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์อยู่ตลอดไม่ใช่ ก็ไม่ต้องดูใครดู พุทธมารดา เป็นสตรี คลอดเจ้าชายสิทธัตถะ ราชกุมาร เมืองกรุงกบิลพัสอีก7 วันสวรรคต เป็นเทพบุตร ดูสิ ไม่ได้เป็นเทพธิดานะ มาเป็นเทพบุตร และไม่ได้ไปเป็นมนุษย์อีกนะ นี่ชัดเจน พระพุทธองค์เสด็จขึ้นสู่ชั้นดาวดึงส์โปรดพุทธมารดาแสดงพระอภิธรรม สำเร็จโสดาบัน ชัดไหมทีนี้ ใครบอกสวรรค์ไม่มี เทวดาไม่มีนางฟ้าไม่มีเนี่ย พวกคุณพูดกันเองว่าไม่มีเพราะคุณบอกคุณไม่เห็นอ่ะ ใจหยาบขนาดนั้นเห็นก็เก่งแล้ว ใช่ไหม สายตาสั้นขนาดนั้นมองอนาคตก็ไม่รู้หรอก เรื่องนี้มีมาแล้ว ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นแต่เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ โปรดพุทธมารดาเนื่องเกี่ยวกับ การตอบแทน ค่าน้ำนม และการเลี้ยงดูแล และอาศัยครรภ์ เห็นไหม พระนางสิริมหามายา เป็นเทพบุตร ถ้าเป็นมนุษย์เราวงนี้กายพันธุ์นะโยม แต่พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็เปลี่ยน แล้วบางคนเป็นมนุษย์อยู่ตอนนี้ ทำเร็วๆไปเถอะยังคิดว่าโอ้เรานี่มัน เอาเปรียบเขาได้กำไรเรา ทำลายเขาเราชนะเรา ไม่จริง สุดท้าย ก็เรียก เลาะหนัง แร่เนื้อ ของตัวเอง มันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่พระพุทธเจ้าไม่แสดงเรื่อง กฎแห่งกรรมนะ แต่นี่มันเป็นเรื่องใหญ่อะ มันตามกัน ใช้กัน ไม่รู้สิ้นสุดเมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องมากขนาดว่าเราหยุดสร้างบาปอกุศลแผ่เมตตาทุกวันยังขออโหสิ ยังขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลายที่เราเคยเบียดเบียนกันมาภพภูมิน้อยใหญ่ นี่พูดถึงว่าเราไม่ได้ทำบาปแล้วนะ30 ปีนี้30 กว่าปีธรรมายังไม่ได้ฆ่าไก่สักตัวเลยโยม ใช่ไหม ไม่ได้ฆ่าหนูสักตัวเลยเนี่ย ยัง รู้สึกว่าเรายังมีวิบากกรรมอยู่เอาสิ และกับพวกเราที่ยังทำกันอยู่เนี่ยแล้วก็ยังรู้สึกเฉยๆ เดี๋ยวก็รู้ ว่าเรื่องกรรมวิบากเนี่ยเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ ต่อรองไปก็เท่านั้นแหละโยม เมื่อยังไม่มา ท้าทายเท่าไหร่ก็ท้าไปเถอะ มันยังไม่ใช่เวลา เหมือนโลกมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นคำพูด เชิงน้อยใจสักนิดนะ ฉันเชื่อ ว่าความยุติธรรมมี ฉันเชื่อเรื่องกฎกรรมมี แต่มันช้าไปไหมเขาบอก มันไม่ใช่หน้าที่ของเราว่าช้าหรือเร็ว มันซับซ้อนกันไม่รู้กี่ชั้นนะโยมเอ้ย กว่าโยมจะมาเกิดในตระกูลนี้ ที่เรียกอากงอาม่าอยู่เนี่ยนะ เรียกเตี่ยเรียกย่าเรียกป้าเรียกอาเรียกลุงกันอยู่เนี่ยไม่รู้มันซับซ้อนกันมาไม่รู้ภพไหนเป็นภพไหน เรื่องเก่าเล่าใหม่เรื่องใหม่เกิดขึ้น น้ำขวดเก่าเททิ้งใส่น้ำใหม่เข้ามา ก็ยังขวดเดิมอยู่เงี้ยเพียงแต่เอาน้ำใส่เข้าไป บางคนก็เกิดในตระกูลนี้ไม่รู้เท่าไหร่ บางคนเกิดมาก็เพื่อ มาล้างผลาญ ทวงสมบัติคืนให้หมดกูจะผลาญให้เกลี้ยง ทำลายแม้แต่ ใจตัวเองบางคนมันมีความพยาบาทมา น่ากลัวนะจิต เวลามันลงตกผลึกลงไปแล้วลึกๆ แต่พอจิตเป็นบุญมันจะถอนแล้วถอนความอาฆาตความพยาบาทการจองเวรจองกรรม เรารู้สึก ไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้วไอ้ความสะใจเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่นะ แค่บางคนยังสร้างเวรกรรมเพียงแต่ แค่คำว่าอร่อย เห็นไหมย่างเขาสดๆแล้วจิ้มน้ำจิ้มสดๆยังแล้วเข้าไปในเคี้ยวในปากนะ ถามจริงเราเป็นมนุษย์เหรอ มันใช่เหรอ ยักษ์ยังสู้เราไม่ได้นะ ทรมานเขาอีกนะ เอาน้ำจิ้มมาราดเอาพริกเอาเกลือใส่พริกไทยราด อะไรอ่ะ เขายังดิ้นตุกตุกตึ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 กตายังมองเราอยู่ คิดว่าเขาขอบใจเราหรือ ไม่ เขาจะจำเราไว้ โดยไม่ลืม รู้ไหมเขาขอชีวิตอย่าทำก็เลยอย่าทรมานก็เลย ฆ่าก็ฆ่าเถอะ อย่าทรมานเขาเลย ต้องค่อยๆหักนิ้วทีละนิ้วยังไม่ให้ตายก่อนต้องการเลือดสดๆใช่ไหม ที่ให้เลือดไหลสดๆแล้วกินแบ่งกัน เนื้อก็ค่อยแล่หักนิ้วไปคนละนิ้วควักตากินตัดลิ้นมากินเนี่ย โยมนึกภาพ ว่าใครมันทำถึงขนาดนั้น และมันควรได้อโหสิเร็วๆเป็นไปไม่ได้หรอกความพยาบาทตรงเนี้ย บางคนไปข่มขืนลูกเมียเขาต่อหน้าสามีต่อหน้าพ่อแม่เขาเขายกมือไหว้ขอแล้วขออีกเสร็จแล้วก็ฆ่าลูกเขา และฆ่าพวกเขาตายหมดโยมคิดไหมว่าสังฆทานนะมันจะอโหสิให้ แต่มาว่าไม่มีทาง เหตุผลเดียว ต้องล้างผลาญกัน และเขาจะติดตามเพื่อทำร้ายเราที่สุด เพียงความคะนองความประมาท หรือความบ้าบิ่นเราไปทำขนาดนั้นนะ แต่มาว่าใช้กันเถอะ และคำว่าจะเป็นมิตรกันเป็นไปไม่ได้เลย ใจมันเดือดแล้ว แล้วกว่าเราจะหลุดพ้นตรงนั้น ยากแล้วล่ะชีวิตนี้ใช้กันแบบ ไม่รู้ซ้อนกันกี่ชั้นละ หนึ่งฆ่ากูกูฆ่ามึงมึงทำลายกูมึงข่มขืนลูกกูกูข่มขืนเมียมึงมึงทำพ่อกูกูฆ่าแม่มึงโอ้โหนี่ ไขว้กันไปหมด สรุปทิ้งมีดทิ้งอาวุธ เปลี่ยนเป็นดอกบัวในใจเสีย นั่นมันเรื่องอดีตแล้ว แต่มาไม่เอาละ แต่มาทำเรื่องปัจจุบัน สร้างบุญบำเพ็ญให้กับเขา เราเคยผิดเคยเลวมาให้เขาทุกวัน ปีไปแล้ว2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปีเขาก็มองเราอยู่เอ้ยมัน จิตดวงนั้นมันดับไปแล้ว เขาก็รู้อยู่แต่ความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็ยังมีอยู่ไง มันเหมือนเขาผูกเงื่อนตายไว้นะฟุบ เขาก็รู้ว่าเราดีแล้วแต่ว่าไอ้ความ แค่โยมเกลียดใครสักคนหนึ่งลองระลึกตามนะชาติเนี้ย โยมเกลียดใครสักคนหนึ่งหรือไม่ชอบใครสักคนหนึ่งที่เคยทำอะไรเราเนี่ยที่ยังไม่ตายตอนเนี้ย โยมนึกภาพนะนึกตาม ต่อให้คนนั้นทำดียังไงโยมรู้สึกยังเกลียดเขาหรือเปลี่ยนใจแล้ว ยังเกลียดเขาอยู่ ชัดไหม และถ้าเกิดมันทำเราหนักโหดเหี้ยมขนาดที่เอาลูกเราไปย่างกินต่อหน้าแล้วก็ทำจิ้มน้ำจิ้มให้ดูอีก ต่อให้มันสร้างเจดีย์ด้วย แต่มาว่า ใจที่มัน ไหม้ไปแล้วเท่านั้น เขามองเราทุกครั้ง เขาก็เห็นภาพที่กำลังย่างลูกเขาแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินอยู่ น่ากลัวนะ เราเหมือนซาตานเราเหมือนผีหรือยิ่งกว่าเปรตอีกนะเรากินอย่างนั้นนะ แต่บอกโอ้ย ยังสนุกในปากเดี๋ยวมะเร็งขึ้นคออ้าไม่ออกลิ้นจุก ลำไส้พัง เพราะคุณกินเนื้อเข้าไปวิญญาณเขาเข้าไป นึกเลยว่าเขาจะให้คุณเรา ไม่มีทาง เราทำเขาเสียขนาดนั้น คิดว่าเขาจะ อยู่ในลำไส้คุณแบบมีความสุข ไม่มีทาง ฉะนั้นเรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่การปฏิบัติธรรมเนี่ย ข้อแรกเลยที่คนจะเจริญ จิตสำนึกต้องเกิด และจิตสัมผัสจะมี ถ้าจิตสำนึกไม่เกิดอาตมาบอก คนนี้ยังไม่ใช่คนปฏิบัติ แค่ฝึกหัด แต่ไม่ลง ไปถึง จิตจริงๆมันต้องสำนึก มโนธรรมไงมันเกิด พอมโนธรรมเกิดแล้วมันระลึกอะไรได้เยอะโอ้โห ไม่ต้องใครบอกว่าบาป ผิดชั่วเลว ไม่ต้องมีใครมาโจทย์เลยใจเราโจทย์เองหมดเห็นนั่ง รู้สึกว่าบุญเรายัง ที่ทำมานี่มันยังคุ้มตัวยังไม่ได้เลยนะ ทานศีลภาวนา เป็นทางเดียวเท่านั้นที่เราต้องขนขวายทำตามกำลังเต็มกำลังสามารถ ทำเลย ทำ เอาลองอาตมามีทรัพย์อาตมาหมดหน้าตักอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อาตมาไม่เอาไปอยู่แล้วชีวิตนี้อาตมาเข้าใจอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รีรอที่จะเก็บไว้ให้มันข้ามวันข้ามคืนมากมายหรอก ทำก็คือทำไม่ทำคือไม่ทำ ใจมันเห็นแล้ว รู้แล้ว พอแล้ว เราจะไม่เดินไปแล้วในเรื่องบาปทั้งหลายจากนี้ไปเป็นทางบุญ นี่ถ้ากับเขาให้โอกาสเรานะ ใครก็ตามที่เคยทำเวรทำบาปชั่วเลวอะไรมาสุขแล้วแต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ผิดศีลทุศีลผิดธรรมวินัยอะไรแล้วแต่ผิดกฎหมายบ้านเมืองทุกเรื่อง ถ้ายังมีโอกาสปฏิบัติธรรมดีได้แสดงว่า บุญยังรักษาเราอยู่นะเรายังมีโอกาสที่สร้างบารมีอยู่ยังไม่ล้มฟุบยังไม่ติดคุกติดตารางยังไม่ถูกประจานยังไม่ถูกเข่นฆ่ายังไม่ถูก เบียดเบียนนะ เรายังมีบุญรักษาหรือกรรมนั้นยังไม่ตามทัน แต่อย่ามัวไปนั่งกินกาแฟอยู่นะ ดีไม่ดีแก้วนี่มันจะลวกคอเอานะซดบึบโอ้โห เป็นเหตุความร้อนบอกไปทำลายเซลล์เป็นมะเร็งอะ มันใช้แค่ปลายเหตุของผล แต่ต้นเหตุมันส่งมา เห็นไหมบางคนไปถูก ตะปูนิดเดียวบอกบาดทะยักทำมาเหยียบจมยังไม่เป็นเลย แถวกองขยะดึงมาเลือดพุ่งยังเดินเฉยเหยียบพื้นดิน ไม่มีเชื้อโรคอะไรเลย ไม่มี คุยของตามกองขยะเห็นพวกเห็นไหมเขาหากินเขาก็อยู่กันได้อันนี้ปิดจมูกเดินเนี่ยอาช่วยอาช่วยจะตายอยู่นะ เขาเทขยะนอนจุบยับจุบยับ ฝุ่นก็ละอองก็เต็ม ปิดจมูกเอ้ยรำคาญนะไม่เอาละเขาเปิดจมูก ก็ทำกันอยู่เป็น20-30 ปีจนเกษียณน่ะ นี่เดินผ่านทางจมูกอุดจมูกเลยเหม็นจังเลย เชื้อโรคเข้าจมูกไงไม่รู้ เขาเรียกว่าไม่มีภูมิ ป้องกันเห็นไหม เหตุผลเดียวไงเขาไม่มีภูมิป้องกันไงไอ้นี่ เขามีภูมิป้องกันน่ะ เขามีภูมิป้องกันเขามันเหมือนมีสิ่งรักษา ก็ไม่เป็นไร ระวังนะกรรมอาศัยแค่ปลายเหตุเท่านั้นแต่ต้นเหตุมาจากแรงกรรม คนสูบบุหรี่ดูดิสูบกันเป็นโอ้โหเป็นกี่ล้านคน ไม่ได้หมายว่าเป็นมะเร็งทุกคนนะ กินเหล้าไม่ได้หมายว่าตับแข็งทุกคนแต่มีคนเป็นมะเร็งและตับแข็ง บางคนไม่สูบบุหรี่ดัน เป็นวัณโรคหรือเป็น มะเร็ง ดูดิ อันนั้นอัดพ่นบู๊บู๊เรามาผ่านเหม็นจากไหน ติดจีวรไปหมด ทำไมมันไม่เป็นนะ เห็นหรือเปล่า เขาอาศัยปลายเหตุ แต่ต้นเหตุเนี่ย เอาเถอะในที่สุด คุณก็มา